ตา อ๋อฮอนแดดอะพี่น้อง อ้าวสวัสดีวันศุกร์ วันศุกร์วันที่เอ่อ
เอ้ยเอ้ยมีความสุข
วันศุกร์มื้อนี้วันศุกร์วันเดียวเดี๋ยวว่า อ๋อมื้อนี้มีเท่าใดบัดนี้ลืมมื้อลืมวันอ๋อมื้อนี้สิบแปด
วันนี้ยี่สิบเก้า
เออเก้าบ่ สวัสดีวันศุกร์จ้ะพี่น้อง พายายผึ่งมาเบิ่งรถ รถไถ
รถสิบล้อ
ไปเบิ่งยายผึ่งก่อน
หลอนมาก
อย่ามาโจ้ป๊อกกี้อย่ามาโจ้ไม่ได้รอลูกอย่ามาโจ้อยู่นี่แม่ไม่ชอบ
พ่ออยากกินน้ำ
ลูกสาวชอบโจ้นะช่วงนี้ หุ่นพ่อใหญ่ผึ่งหัน ป้าฉันสีแดงบ่เหือ สีแดงแรงฤทธิ์นะ ก็ขี่ไปเลยสิคะรถนะ
Silver Metallic
ขี่เทียเดียวโหลดสองคันพร้อมกัน ขาหนึ่งอยู่รถคันหนึ่ง
Arctic White
นี่นี่ขอนั่งน้ำในเด้อรถนะรถใหม่นะ สิก้อนหลอกเอาดอก
แต่อีตุนเนี่ยมันตากแดดแน่เนี่ย
ใช่เรียก ปกติเนาะ
ยี่เผิงเลยนะซู
แต่มันมีสรุปนะประเด็น
เพิ่งเขาจะจะขี่เอาไงเบิ่ง
มันเปิดอะไรข้างบนแล้วได้ เดี๋ยวขึ้น
มันร้อน แดดแรงมากพี่น้อง
ไปเที่ยวก็จะยืนโซ่
ปักกี้
เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลนะยืน
เธอเธออยากได้ขั้นใดอะ เบื่อเธอเบิ่งป้ายไหมนะ รถอยู่เทิงหัวคนพูน เพื่อ
ฉันอยากซื้อเลยโซ่ฉันอยากเล่นเสียง
พาเสียมาเบิ่งรถ พอกรุบกริบนะพี่น้องมื้อนี้ นางงามดูชลิตาดู
กำลังเท่านี้แหละเนี่ยมันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังบงลังเสียงกุญแจดังบงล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 ัง
แนะนำซื้อดูซื้อหยัง
ซื้อได้นี่
อีโจอย่ามาโจอยู่นี่ มักโจพี่น้อง พาเสียมาเบิ่งรถพี่น้อง บุ้ยฟังรถอะ
อ้าวไปใส่หันอย่าเพิ่งขโมยรถจ้าพี่น้องอย่าเพิ่งขโมยหมดไปแล้ว
ไว้ทดลองขับก่อน
ว้ายแล้วขโมยรถเราสู
บ่ได้ดอกมาไผก็มาเบิ่งไผอยากมาเบิ่งให้ชื่นใจซื่อ มันไม่ซื้อหรอกทุกคน
ยี่ห้อรุ่นที่รุ่นที่อยากได้ผัดของขาดตลาด
บอกไม่ชอบไม่ชอบอะไรอยากได้
เอาไปโหลด
เอาเงินเสียใจงวดก่อนทุกคน
ถ้าจังบ่ได้ยันขี่มอไซค์ไปคาเฟ่
เขาก็มีรถยนต์อยู่บัดขี่เป็นเด้อเอามึงไปหาขี่เด้อล่ะ
บ่ขับรถยนต์บ่เป็น
อีนี่เนี่ยโอ้ย
ขับรถเก๋งเข้ามาไปอย่างเด้อ
น่าเกลียดด้วยหลอกรถบ่พอยังงั้นถีบเข้าไปอีก
อย่าเพิ่งลักรถไอ้ถิ่มฉันนี่หน่อยสามคนไว้เลยบ่มีไผขับรถเป็นบัดนี้พี่น้อง ไว้ นั่นคือกระสอบทราย เดิน
셋, 별.
ฮอดบ้านแล้ว แป๊บนึงเด้อ เฮากับฮอดบ้านแล้วพี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่เฮือนยายเผิงแล้วถึงบ้านแล้วพี่น้องโอ๊ยแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวขอเมียนของก่อนถึงบ้านแล้วนะครับ นะคะนะคะเออ นะจ๊ะเออว่ากันไป เดี๋ยวมาชาส้มน้องสาวกันทุกคน สวัสดีอันนาสวัสดีหน่อยเร็ว อันนาทักทายกล่องดู นี่อันนา ออกมาพี่น้อง มือนี้มันเด่นขี้ดินแน่เพราะมัน เฮาเป็นเป็นโอลาฟ โอลาฟ ซินดี้ซินดี้หมาคุณหนูมากซินดี้แบบเรียบร้อยมากพี่น้องโอ้ยบอกโอลาฟมันกัดเด้อ มันขวางบอกโอลาฟ เสียไปโผลนะ พุ่นปลาพุ่น เสียไปถิ่มเด้ ขี้ดื้อ เฮาเป็นเป็นเพิ่นมักยันหน้าพี่น้องแล้วมันห่วงยันหน้าพอ อยากได้เขาเขาผัดเม่นยังบ่มาเนาะยันหน้าบ่บ่กี่เดือนน่ะ สิไปเอาน้องโอ้ยบ่ได้เด้อโอลาฟ มาดูมาทักทายกล้องนะ ทักทายกล้องหน่อย ซินดี้ทักทายกล้องหน่อยเร็ว ซินดี้ ซินดี้ยิงยิงพี่น้อง ให้น้องอยู่กับขี้ดินก่อน มันเล่นหยังหั่น มันกัดแมสไผเอาแมสให้มันเล่นแมว แมสข่อยหรือเปล่าวะ อ๋ออีนี่มันดึงแมสออกจากเสื้อข่อยบ่ ไอ้ยาน่ามันคือ อีลิงกังอียาน่านี่ ซินดี้ซินดี้เรียบร้อยสุดพี่น้องแต่ว่าบ่น่ารักซื่อๆบอกว่าลาบนี่น่าฮักอยู่แต่มันขี้ดื้อมันมักเห่า เราก็เลยให้อันนาเป็นอันดับหนึ่ง สำหรับสำหรับเนเน่นะคะ กัดซี่ ตอนนี้ก็เกือบกับจะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ จะเบิ่งแสงข้างบนก็แสงข้างใต้ ไปสิพาเดินจักหน่อยหนึ่ง <laughs> มีข่าวเศร้าพี่น้อง ข่าวเศร้ามากเรื่องน้องสาวป๊อกกี้ เศร้าจริงๆพี่น้อง เอาล่ะ เฮาสิบ่ร้องไห้เฮาสิบ่เศร้าพี่น้อง มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะสำหรับน้องป๊อกกี้ เฮาสิพาชมบรรยากาศก่อน สักหน่อยหนึ่งอยู่งานแม่ยายเจมส์ อะไรผู้ใดฮะ มีไอเจมส์จัง กำลังรดน้ำต้นไม้พี่น้อง โอ้ยท้องค่อยห้องหิวข้าวเมีย โอ้ยดอกดอกเฟื่องฟ้าออกดอกแล้ว อันนี้ต้นอะไรหรือทำไมสวยจังเลย จะเป็นดอกอะไรเนี่ย จะคือดอกไม้ โอ้พระเจ้าใครขับรถมาพี่น้องมีผู้ชายอยู่บ่ บ่มีผู้ชาย ขอแอบแนบมันอยู่เพื่อเป็นผู้ชายล้อๆจะคนผ่านมา สิได้ถีบรถเข้าเจ้า <laughs> โอ้ย บรรยากาศเย็นๆมื้อนี้บ่ค่อยร้อนปานใดจ้ะ แม่นบ่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะจ๊ะแต่วันนี้เน่ก็จะพาออกกำลังกายนะคะเป็นเช้าออกกำลังกายประจำตัวเน่เองที่เน่เน่ ไม่เคยออกกำลังกาย ข่อยงงพี่น้องข่อยงงๆอ่ะข่อยจะพาออกกำลังกายก็เริ่มมื้อนี้ออกกำลังกายแบบจักหน่อยจักหน่อยแบบพอให้กระปรี้กระเปร่าเนาะโอเคเนาะ